ครับเราก็จะแกะอันนี้ออกให้หมดนะครับ ยางเก่า มันคือ กาวปิงปองนะครับ มันเป็นกาวยางพารานะฮะ มันมีความยืดหยุ่นสูงครับเวลาสี นี่ครับ อันนี้เราต่อกาวแล้วก็วางไว้ ให้มันแห้งให้หมดนะครับ เนี่ยแห้งปุ๊บมันจะไม่มีเส้นสีขาวเลย ต่อไป ทาที่ไม้